สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีการปิดเครื่องโดยไม่ต้องกดปุ่ม ไม่ง้อปุ่ม ถนอมปุ่ม iPhone และ iPad กันไป เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูคลิปได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้และในคำอธิบายใต้คลิปครับ ในคลิปนี้เราไปดูวิธีง่ายๆในการใช้งาน iPhone โดยไม่ต้องกดปุ่มกันครับ กับ สาม วิธีง่ายๆในการจับภาพหน้าจอไม่ง้อปุ่ม ให้เพื่อนๆแคปหน้าจอ iPhone ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกดปุ่ม Power บวกปุ่ม Home บนเครื่องที่มีปุ่ม Home หรือบนเครื่องที่ไม่มีปุ่ม Home ตั้งแต่ iPhone สิบ ขึ้นไป ก็ไม่ต้องกดปุ่ม Power บวกปุ่มเพิ่มเสียงเพื่อจับภาพให้ยุ่งยาก ซึ่งตามปกติแล้วก็ต้องใช้ สอง มือช่วยกด แต่ สาม วิธีใหม่นี้ไม่ต้องใช้ปุ่ม ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่วิธีแรกในการแตะเพื่อจับภาพหน้าจอกันครับ สำหรับวิธีนี้จะใช้การทำงานของปุ่ม Assistive Touch มาช่วย ซึ่งทำได้ง่ายๆ ตั้งค่าเพียงเล็กน้อยก็พร้อมใช้ทันที ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆเปิดการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะการช่วยการเข้าถึง ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะสัมผัส แตะ Assistive Touch แตะเปิดสวิตช์ Assistive Touch เพื่อนๆจะเห็นปุ่ม Assistive Touch แสดงขึ้นมาบนหน้าจอเลยครับ จากนั้นแตะคำสั่งกำหนดเมนูระดับบนสุดเอง แล้วแตะเครื่องหมายลบด้านล่าง แตะลบไปเรื่อยๆจนเหลือเพียงปุ่มเดียวครับ จากนั้นแตะย้อนกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้านี้ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆแตะคำสั่งแตะหนึ่งครั้ง ในหน้าจอเมนูตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา ให้แตะเลือกถ่ายภาพหน้าจอ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปไม่ว่าจะอยู่ในหน้าจอไหน เพื่อนๆก็สามารถจับภาพหน้าจอได้ง่ายๆ ด้วยการแตะปุ่ม Assistive Touch หนึ่งครั้ง ภาพหน้าจอก็จะถูกจับทันทีง่ายๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องกดปุ่มต่างๆบนตัวเครื่องอีกต่อไป เราไปดูวิธีที่สองกันครับ วิธีนี้จะจับภาพหน้าจอด้วยการเคาะด้านหลังเครื่องสองที วิธีนี้ไม่ต้องแตะหน้าจอเลยครับ แค่เคาะด้านหลังของ iPhone สองที ตรงตำแหน่งบริเวณโลโก้ Apple ก็จับภาพหน้าจอได้ง่ายๆแล้วครับ ในการใช้งานวิธีนี้เราไปตั้งค่าเพิ่มเติมกันเล็กน้อยครับ ในหน้าจอ Home ให้เพื่อนๆแตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะการช่วยการเข้าถึง ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะสัมผัส จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะคำสั่ง แตะด้านหลัง แล้วเลือกแตะสองครั้ง จากนั้นเลือกถ่ายภาพหน้าจอ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเมื่อต้องการจับภาพหน้าจอ ให้เคาะด้านหลังของเครื่องสองครั้ง เพื่อจับภาพหน้าจอได้ทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เราไปปิดท้ายกันด้วยวิธีที่สาม วิธีนี้ง่ายสุดๆ ไม่ต้องแตะหน้าจอ ไม่ต้องจับเครื่องก็ยังได้ครับ เพราะเราจะสั่งจับภาพด้วยเสียงผ่านการทำงานของ Siri นั่นเองครับ ให้เพื่อนๆเปิดการทำงานของ Siri แล้วพูดว่าจับภาพหน้าจอ เท่านี้ก็ได้แล้ว เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยครับ หวัดดี Siri จับภาพหน้าจอ วิธีที่สามนี้ง่ายมากสะดวกมากไม่ต้องจับเครื่องเลยก็ได้ครับ ด้วยเทคนิคง่ายๆสามวิธีนี้เพื่อนๆก็สามารถจับภาพหน้าจอ iPhone ได้ง่ายๆ แบบไม่ต้องง้อปุ่ม ถนอมปุ่ม เลือกใช้กันได้ตามสะดวกเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ